เลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นเลขชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้ให้เก้ามานะครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านครับให้สองมาครับ ไปใส่หอย
ฮะ
ไปใส่
แปลรถ รถใส่เขา
อ๋อ รถใส่เขา นี่ครับผมเนาะ หน้าข้างกันครับผมนี่ครับหน้าข้างกันนะครับกำลังเกี่ยวเขาครับ ไปใส่โปรแกรม
มาช่วยเกี่ยวข้าวครับ
นี่ครับ หน้าข้างกันครับผมเนาะกำลังเกี่ยวเขาครับ ใช้รถเกี่ยวนะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะคลิปนี้ครับเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับชุดเต็มบนล่างนะครับชุดเต็มบนล่างครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัส อย่าลืมไปตามของปู่สี่สิบปู่สามแปดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปหาปู่สามแปด ไปหาปู่สี่สิบนะครับ นี่ครับ รถเกี่ยวครับ กำลังเกี่ยวข้าวเลยครับผมเนาะนี่ครับ กำลังเกี่ยวเข่าครับ นาข้างกันครับผมเนาะ ฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้นะครับนาผมครับ ฝั่งนี้นาข้างกันนะครับ กำลังเกี่ยวเขาครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นใส่ครับผมเนาะ เขาเจ้าดอครับผมนี่ครับ กำลังเกี่ยวข้าวเลยครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ มาแล้วมาแล้วครับผมนี่ครับ เต็มแล้วครับผมเนาะ เต็มแล้วเต็มแล้ว นี่ครับ <laughs> รถเกี่ยวข้าวครับนั่น รถเกี่ยวข้าวของแม่หมูนะครับผมเนาะแม่หมูพาโชคครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนข้าวผมนะครับผมเนาะเป็นข้าวเหนียวครับนี่ครับ กำลังออกข่วงครับ กำลังออกรวงเลย กำลังออกรวงครับ นี่ครับ ง่าขางครับผมเนาะ นี่ครับฝั่งนี้เป็นห้วยนะครับผมเนาะนี่ครับเป็นห้วยครับผม หน้าขางห้วยครับ คลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ ชุดเต็มเด้อครับผมเนาะ ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม หลังจากลงคลิปไปแล้วเลขวิ่งสนามบินน้ำเลขวิ่งเงินล้านนะครับ นี่ครับ หลังจาก เกี่ยวแล้วครับผมเนาะเพิ่นจะไปไปขายเลยครับผมนี่ครับ รถกระบะมาถาครับเนาะ เอาไปขายเลยครับ เอาไปขายเลย ดูสิดูสิ อ้าวตุ๊กแกม คือบ่อันนี้ใช้ในรถเด้ บ่เทใส่ในรถก็แล้วรถ
มองคนอยู่เพิ่นขาย
ฮะ
สองครับเที่ยวสองมาขายครับเข้ามีราคาสิบกว่าบาทครับ
เที่ยวสองไปขายบ่
ครับผมเที่ยวนี้ก็
เที่ยวแรกเอาไปไว้กินก่อน
เที่ยวนี้มันไม่มียากครับเที่ยวสองไอ้กินครับผม
อ๋อเที่ยวนี้เอาไปตากไว้ก่อนกินเที่ยวสองไปขาย
ครับผม
โอ้โอเคครับผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูครับ เลขของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มครับผมเนาะ วันนี้ยี่สิบเก้าแล้วครับ วันนี้ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้าแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านกับเลขวิ่งสนามบินน้ำได้ไปแล้วครับผมเนาะ แล้วก็สำหรับ คนที่ชอบบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับบน เด่นที่ห้าครับห้าหนึ่งนะครับล่างเด่นที่แปดครับเก้าแปดครับ อันนี้อ๋อของป้านีครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนของป้านีนะครับผมเนาะนี่ครับ หกเจ็ด เก้าศูนย์สามสี่ครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่นะครับ งวดที่แล้วเลขป้านีครับผมเนาะเข้าบนเข้าล่างครับเก้าหกแล้วก็ หกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ อาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับ อยู่ไหนเอ่ยเนาะ นี่ครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม นี่ครับผม ชุดเต็มพร้อมชุดสามตัวนะครับผมเนาะ บนเด่นที่ห้าครับห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าครับล่าง เด่นที่แปดครับ สองแปดห้าแปดเก้าแปดครับผมเนาะ ชุดสามตัวครับแปดห้าหนึ่งครับแล้วก็ตัวกันนะครับ เก้าห้าหนึ่งครับ นี่ครับ มาครับ จะไม่เขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มบนล่างครับ อาจารย์รันพนมไพรครับ บนครับ เด่นที่ห้าครับ ชุดสองตัวมีสามหางชุดสามตัวมีสองหางครับมี ชุดสามตัวครับมีแปดห้าหนึ่งครับ แล้วก็ เก้า ห้าหนึ่งครับ เน้นที่แปดห้าหนึ่งนะครับ ชุดสองตัวครับมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้าครับเน้นที่ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนล่างครับ เด่นที่แปดครับ ล่างเด่นที่แปดครับมี สองแปด ห้าแปด เก้าแปดครับ นี่ครับ ลงวันที่ ลงวันที่หนึ่ง ทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปดครับ มาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับของ อาจารย์รันพนมไพรนะครับชุดเต็มบนล่างครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อครับผม กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ